สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Voice of the 99% อีกครั้ง วันนี้เราจะวิพากษ์ระบบทุนนิยม ระบบที่กัดกินโลกใบนี้มานานกว่า 500 ปี ระบบที่สัญญาว่าจะนำพาความเจริญรุ่งเรือง แต่กลับทิ้งร่องรอยแห่งความทุกข์ทรมาน ความเหลื่อมล้ำ และการเอารัดเอาเปรียบที่ไม่มีวันสิ้นสุด เราจะพาไปตรวจสอบรากเหง้าของมัน ผ่านมุมมองของมาร์กซิซึม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เราตื่นขึ้นมาทำงาน รับเงินเดือน ซื้อของ แล้ววนกลับมาทำแบบเดิม ทุกอย่างดูเป็นเรื่องปกติ แต่เคยสงสัยไหมว่า ระบบที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้ทำงานอย่างไร เราเรียกมันว่าทุนนิยม Capitalism ในนิยามทั่วไป มันคือระบบเศรษฐกิจที่เอกชนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต และดำเนินการเพื่อมุ่งหวังกำไรสูงสุด ตลาดเสรีคือพระเจ้า และการแข่งขันคือกลไกขับเคลื่อน แต่สำหรับคาร์ล มาร์กซ์ นักปรัชญาผู้ปฏิวัติความคิดในศตวรรษที่ 19 ทุนนิยมไม่ได้เป็นเพียงระบบแลกเปลี่ยนสินค้า แต่มันคือความสัมพันธ์ทางสังคมที่วางอยู่บนความขัดแย้ง ความขัดแย้งระหว่างคนสองกลุ่ม คือผู้ที่เป็นเจ้าของ และผู้ที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากแรงงาน ทุนนิยมไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกับโลกใบนี้ มาร์กซิสอธิบายว่ามันถือกำเนิดขึ้นจากการล่มสลายของระบอบศักดินา หรือ feudalism ในยุโรป หากแบ่งตามพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ เราสามารถจำแนกทุนนิยมออกเป็น 3 ยุคสำคัญคือ 1. ยุคทุนนิยมพาณิชยกรรม Mercantilistic Capitalism ศตวรรษที่ 16 ถึง 18 ยุคนี้เกิดการสะสมทุนขั้นประถมภูมิ หรือที่มาร์กซ์เรียกว่า primitive accumulation
ผ่านการค้าขายทางทะเล การล่าอาณานิคม และการไล่ที่ชาวนาออกจากที่ดิน Enclosure Movement เพื่อเปลี่ยนที่นาให้เป็นทุ่งเลี้ยงแกะสำหรับอุตสาหกรรมขนสัตว์ ชาวนาที่ไร้ที่ดินจึงต้องหลั่งไหลเข้าสู่เมือง
ยุคที่ 2 ยุคทุนนิยมอุตสาหกรรม Industrial Capitalism ศตวรรษที่ 18 ถึง 19 นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้เกิดชนชั้นกรรมชีพ หรือโปรเลตาเรียตผู้ขายแรงงาน และชนชั้นนายทุน หรือบูจัวซี เจ้าของโรงงานอย่างชัดเจน การผลิตเปลี่ยนจากงานฝีมือสู่การผลิตจำนวนมหาศาล หรือ mass production ยุคที่ 3 ยุคทุนนิยมทางการเงินและโลกาภิวัตน์ ศตวรรษที่ 20 จนถึงปัจจุบัน เมื่อทุนอุตสาหกรรมผสานกับธนาคาร กลายเป็นทุนทางการเงิน หรือ finance capital เงินถูกใช้ต่อเงินโดยไม่ต้องผ่านการผลิตสินค้าจริง และขยายขอบเขตครอบคลุมไปทั่วโลกอย่างไร้พรมแดน หัวใจสำคัญของคำวิพากษ์แบบมาร์กซิสคือคำถามง่ายๆว่ากำไรมาจากไหน มาร์กซ์ชี้ให้เห็นสิ่งนี้ผ่านทฤษฎีมูลค่าส่วนเกิน หรือ surplus value
สมมุติว่านายทุนจ้างคุณทำเก้าอี้ ค่าไม้และค่าเครื่องมือราคา 100 บาท เขาขายเก้าอี้ได้ 500 บาท ส่วนต่าง 400 บาทนี้มาจากไหน มันมาจากแรงงานของคุณ
สมมุติคุณทำงาน 8 ชั่วโมง ใน 4 ชั่วโมงแรก คุณทำงานได้มูลค่าเท่ากับค่าจ้างที่คุณได้รับ สมมุติ 300 บาท แต่ใน 4 ชั่วโมงหลัง คุณยังคงทำงานต่อ แต่ผลผลิตที่ได้ในช่วงนี้นายทุนจะยึดไปเป็นกำไรของเขา โดยที่คุณไม่ได้รับค่าตอบแทนเพิ่ม ไม่เพียงแต่ถูกขูดรีดมูลค่า มนุษย์ยังเผชิญกับความแปลกแยกหรือ alienation เราไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งที่สร้าง เรากลายเป็นเพียงฟันเฟืองในเครื่องจักรทำงานซ้ำซาก ขาดจิตวิญญาณ และแปลกแยกจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง เพราะต้องแข่งขันกันเองเพื่อความอยู่รอด ผลลัพธ์ของระบบที่ขับเคลื่อนด้วยการสะสมทุนอย่างไม่หยุดยั้ง คือความเหลื่อมล้ำที่ถ่างกว้างที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ทุนมีแนวโน้มจะกระจุกตัว หรือ capital concentration ปลาใหญ่กินปลาเล็กจนเกิดการผูกขาด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความยากจน คือการล่มสลายของระบบนิเวศ มาร์กซ์เคยกล่าวถึงรอยแยกของกระบวนการเมตาบอลิซึมหรือ metabolic rift ทุนนิยมมองธรรมชาติเป็นของฟรี และเป็นถังขยะ ระบบนี้ต้องการการเติบโตแบบ infinity หรือการเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด บนโลกที่มีทรัพยากรจำกัด ซึ่งเป็นสมการที่เป็นไปไม่ได้ในทางฟิสิกส์ เรากำลังขุดทรัพยากรของอนาคตมาใช้ เพื่อสร้างตัวเลข GDP ในปัจจุบัน โดยทิ้งมลพิษไว้ให้ลูกหลาน ทฤษฎีของมาร์กซ์เมื่อเกือบ 200 ปีก่อน ยังคงแม่นยำอย่างน่าขนลุกในศตวรรษที่ 21 ข้อมูลล่าสุดจาก Oxfam องค์กรการกุศลระดับโลก เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ รวยกระจุก ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา ความมั่งคั่งใหม่ที่เกิดขึ้นทั่วโลก 100 บาท 63 บาทตกไปอยู่ในกระเป๋าของคนรวยที่สุดเพียง 1% The top 1%ส่วนประชาชนโลกทั้งหมด The rest of 99% ต้องแย่งชิงเศษเงิน 37 บาทที่เหลือ จนกระจาย ในขณะที่มหาเศรษฐีรวยขึ้นวันละ 2.7 พันล้านดอลลาร์ แรงงานอย่างน้อย 1.7 พันล้านคนทั่วโลก กลับมีค่าจ้างที่โตไม่ทันเงินเฟ้อ หรือ real wages fall ซึ่งเท่ากับว่าพวกเขากำลังจนลง อำนาจผูกขาด บริษัทยักษ์ใหญ่ข้ามชาติใช้อำนาจผูกขาดในการขึ้นราคาสินค้าเกินกว่าต้นทุนจริง หรือ greedflation ผลักดันภาระให้กับผู้บริโภค ในขณะที่จ่ายปันผลผู้ถือหุ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์
แล้วเราจะทำอย่างไร ปล่อยให้ระบบทำลายตัวเอง หรือลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ข้อเสนอเพื่อควบคุมและปรับเปลี่ยนทุนนิยม ให้รับใช้มนุษยชาติ มีหลากหลายระดับ 1. การสร้างรัฐสวัสดิการ หรือ welfare state เก็บภาษีเพื่อนำกำไรและความมั่งคั่งของนายทุน ชนชั้นสูงมาสร้างสวัสดิการสังคม เช่นการศึกษาฟรี การรักษาพยาบาลฟรี ที่อยู่อาศัย บริการสาธารณะที่จำเป็นฟรี หรือราคาถูก เงินช่วยเหลือคนชรา ประกันการว่างงาน เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
2. สร้างประชาธิปไตยในที่ทำงาน หรือ Workplace Democracy สนับสนุนสหภาพแรงงาน และส่งเสริมระบบสหกรณ์ที่คนงานเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตร่วมกัน เพื่อลดการขูดรีดมูลค่าส่วนเกิน 3. ส่งเสริมเศรษฐศาสตร์สีเขียว หรือ Eco Socialism เปลี่ยนเป้าหมายจากการเติบโตของ GDP ไปเป็นความยั่งยืนและความอยู่ดีกินดี หยุดการผลิตที่เกินความจำเป็น การควบคุมทุนนิยมไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่คือการเปลี่ยนเป้าหมายของการพัฒนา จากกำไรสำหรับนายทุนมาเป็นการดูแลมนุษย์และธรรมชาติ
ประวัติศาสตร์ 500 ปีของทุนนิยม แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามันสร้างความมั่งคั่งมหาศาล แต่แลกมาด้วยความทุกข์สาหัสของมนุษย์นับไม่ถ้วน แต่จงจำไว้ว่าการต่อต้านไม่เคยหยุดยั้ง
จากชาวนาที่ทำลายรั้วในศตวรรษที่ 16
ถึงคนงานในหลายประเทศที่นัดหยุดงานกันครั้งแล้วครั้งเล่า นี่คือการทวงคืนพื้นที่ส่วนรวม ไม่ใช่แค่ที่ดิน แต่คือความสามัคคี ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จากการถูกแปลงเป็นสินค้า ทุนนิยมไม่ถาวร มันเปลี่ยนแปลงได้ และอนาคตจะถูกกำหนดด้วยการต่อสู้ของเรา
เราจะสร้างโลกที่งานมีคุณค่าต่อการใช้ชีวิต ไม่ใช่งานคือการทำลายชีวิตแบบที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ทุนนิยมเป็นดั่งพายุที่ไม่มีวันสงบ มันได้พัดพาทรัพยากร แรงงานจากทุกมุมโลก มาหลอมรวมให้กลายเป็นตัวเลขกำไร มาร์กซ์เคยกล่าวว่า นักปรัชญาเพียงอธิบายโลกในแง่มุมต่างๆ แต่ประเด็นอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงมัน ระบบทุนนิยมคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มันไม่ใช่กฎธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ หากเราตระหนักถึงกลไกการทำงานของมัน เราย่อมมีอำนาจที่จะออกแบบระบบใหม่ ระบบที่เทคโนโลยีรับใช้มนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์รับใช้ทุน ขอบคุณที่อยู่กับเรา Voice of the 99% แล้วกลับพบกันใหม่ในตอนหน้า ฝากกดติดตามและแชร์ต่อให้คนอื่นๆด้วยครับ